สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot นะคะ วันนี้ขออนุญาตมาเปิดดวงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ติดตามเสมอมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันเสมอมานะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลย ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาตัวท่านและครูบาอาจารย์ของเรานะคะ ขออนุญาตเปิดดวงเนาะ มันเป็นดวงรวมนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกท่าน ถือซะว่าเข้ามารับพลังงานบวก แล้วก็ รับฟังเรื่องเราไม่ซีเรียสไม่เครียดไม่อินไม่นอยนะคะ ถือซะว่า มาเป็นกำลังใจให้กันละกันก็แล้วกันเนาะ วันนี้เรามีหัวข้อว่าความชัดเจนของคุณทำให้ผู้คน แอบผวานะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่อง ลักษณะตัวตนของคุณเป็นยังไงคะทำไมผู้คนถึงเขาแอบผวากัน ว้าวไพ่ใบแรกขึ้นมา ไพ่ใบนี้นะคะ เปรียบเสมือนไพ่ justice นะคะ คือคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรม ตรงฉิง ตั้งมั่น นะคะ เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ แต่ความคิดของคุณน่ะที่ ตัวเองเป็นใหญ่นี่ก็ไม่ใช่ว่าไร้เหตุไร้ผลนะ คุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ยุติธรรมนะคะ ว่ามาว่าไปตามนั้นนะคะ คือเปรียบเสมือนไพ่กฎหมาย หรือคนที่เข้ามารับฟังรับชมนี่ก็อาจจะเป็นคนที่ทำงาน แบบว่า เป็นเกี่ยวกับ ด้านศาลหรือมีคนที่ไม่ใช่เกี่ยวกับด้านศาลเราเราใช้คำภาษาไทยไม่ถูก คือแบบเป็นคนที่ค่อนข้างตรงอะรับความยุติรักความยุติธรรมเป็นที่ตั้งอะนะคะ เป็นคนซื่อสัตย์นะ ไม่ค่อยที่จะแบบว่าไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ให้ใครเอาเปรียบด้วยนะคะ อันนี้ลักษณะตัวตนของคุณ ดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้ว่าทำใครก่อน ส่วนมากคือคุณ จะคิดว่า ถ้าใครทำอะไรผลนั้นมันก็ ตอบคืนไปเสมอ อันนี้เราก็ต้องบอกแล้วแต่กรณีของทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ เพราะว่าต่าง คือมันอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านเนาะ เราก็ต้องแยกแยะแจกแจงกันนะนะคะ ราชินีถือคทาอีกมุมหนึ่งนะ คุณเป็นคนที่มีสมาธิสูง โลกส่วนตัวสูง หรือเป็นคนชอบ มีอาชีพ อิสระ รักงานอิสระ รักศิลปะนะคะ หรือมีฝีมือในทาง หลายอย่างอะนะคะ เนี่ยผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะ นั่งวาดรูปนะ แล้วตรงที่เขาวาดรูปนะมันมีทำกับข้าวด้วย ต้มน้ำร้อนแล้ววาดรูป คือในตัวตนของคุณน่ะ มันสามารถทำได้หลายอย่างอะ หลายสิ่งหลายอย่างอะนะคะ คือบางครั้งก็เป็นคนที่ตรงฉิงนะคะ เอาการเอางานขยัน แต่อีกมุมหนึ่งก็ละเอียดอ่อนนะคะ คือรักการท้าทาย คือความท้าทายนี่คือความสามารถนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณชอบโลดโผน แต่คุณเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้านนะคะ มันเป็นการท้าทายอย่างหนึ่ง คืออาจจะมีฝีมือด้านการทำอาหารนะคะ แล้วก็ด้านการวาดรูปนะคะ อันเนี้ยที่คนเขาตัวตนของคุณนะนะคะ ที่คนเขาเห็น เขาพบ เขาเจอรู้จักคุณน่ะ ราชินีเหรียญ แต่ราชินีเหรียญเห็นไหม ผู้หญิงคนเนี้ยเขาเป็นราชินีเหรียญ แต่เขานั่ง นั่งคือถ่ายรูป คุณอาจจะเป็นคนชอบท่องเที่ยว รักการอิสระ หรือรักงานอิสระ ในการทำงานของคุณน่ะ คือคุณอาจจะแบบว่าไงคะ ไม่ได้เป็นลูกน้องใคร เป็นเจ้านายของตัวเอง คืออาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็รักการท่องเที่ยว ในการท่องเที่ยวของคุณน่ะ คุณก็ไม่ทิ้ง ไม่ละทิ้งงานนะ คุณก็ยังนำงานของคุณน่ะไปทำนะคะ คือเป็นอิสระ นึกอยากจะทำงานก็ทำ แต่ในระหว่างที่คุณทำงานคุณก็ได้ท่องเที่ยวของคุณไปด้วยนะคะ มันเป็นนิสัยส่วนตัวของคุณนะนะคะ ที่ชอบอิสระบวกกับการท่องเที่ยวในการ แล้วมันจะทำให้คุณแบบว่ามีไอเดียในหัวมากมายนะคะ ที่จะหยิบจับทำงานเป็นชิ้นเป็นอันนะนะคะ คุณใส่ใจในงานของคุณเสมอเนาะไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนไพ่พระนะคะ ก็คือ Hermit คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงนะ ชอบอยู่คนเดียวนะคะ ถึงคุณจะพบปะผู้คนมากมาย รักอิสระ เป็นงาน เป็นอีกมุมหนึ่งก็ด้านศิลปะ เป็นศิลปินก็ได้นะคะ แต่อีกมุมหนึ่งคุณก็โลกส่วนตัวสูงเข้าถึงยากนะคะ ไม่ค่อยเปิด เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณว่าคุณเป็นคนลักษณะยังไงเนาะ อันเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่าผู้คนเขาแอบผวา เพราะเขาไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะ เป็นยังไงกันแน่ คนที่เข้ามา มาแบบว่ารู้จักพบปะกับคุณเนี่ย ทำตัวไม่ถูกเลยแหละบางคนน่ะ เข้าไม่ถึง ไม่รู้ว่าพูดไปหรือทำอะไรไป มันจะมีผลกระทบอะไรกลับมานะคะ สำหรับเขานะ แล้วผู้คนเขาแอบผวาอะไรคะ ในตัวของคุณ The Tower นะคะ Tower แต่ Tower ใบนี้มันไม่ได้มีการที่แบบว่า ตึกพังนะคะ มันเป็นเพียงแค่เป็นรูปผู้หญิง แก่ๆคนนึงอุ้มแมวนะคะ แล้วก็นั่งอยู่ใน ห้องรับแขกอยู่ในส่วนตัว หรือคุณเป็นคนที่มี อย่างที่บอกนะคะ โลกส่วนตัวสูงนะคะ บทที่จะเปิดเผยตัวตนให้คนได้รับทราบรับรู้คุณก็เปิดเผยบทที่คุณไม่ต้องการให้ใครเข้ามาในโลกของคุณอ่ะ คุณก็จะเก็บตัวนิ่งเงียบไม่ให้ใครเข้าพื้นที่ของคุณนะคะ แต่ คนเขาเห็นเขาก็ไม่กล้าที่จะ ยังไงคะ แสดง ความรู้สึกหรือคำพูดที่แท้ที่เขาอยากจะเปิดเผยกับคุณบางครั้งบางคนบางท่านก็ต้องแบบว่า ชะงักเลยนะที่จะพูดจะคุยอะไรกับคุณน่ะเนี่ยสี่ถ้วย และนี่ก็เป็นอีกบุคลิกหนึ่งลักษณะตัวตนของคุณนะคะเนี่ยเห็นไหมบทที่คุณเก็บตัวนิ่งก็เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่มีอายุเงียบขรึมบางครั้งดูเป็นผู้ใหญ่สุขุมนะคะ อยากอยู่คนเดียวไม่อยากยุ่งกับใครนะแต่บางครั้งคุณก็ทำตัวแบบเหมือนเด็กทันสมัยนะคะออกไปข้างนอก พบปะผู้คนมากมายนะคะทำงานของคุณตามอิสระนะคะแต่บางครั้งคุณก็ อยู่ของคุณตัวคนเดียวเนี่ยผู้หญิงคนนี้นั่งดื่มดื่ม ดื่มน้ำมะนาวนะคะมีอยู่สี่ถ้วยนะสี่ถ้วยนะแต่ไม่ได้มีคนอื่นอยู่ด้วยเลยคุณอยู่ของคุณคนเดียวคุณนั่งอยู่คนเดียวดูแล้วลักษณะแล้วในบ้านของคุณแต่คุณก็แต่งตัวสวยเห็นไหมคะอีกบุคลิกหนึ่งก็แต่งตัวเหมือนผู้ใหญ่แบบเหมือนอาจจะบางครั้งคุณอาจแบบ ปล่อยตัวเลยเป็นแบบ ทำตามใจของคุณนะคุณไม่สนใจนะคะบางครั้งคุณก็อยากจะแต่งตัวลุกขึ้นมาแต่งตัวนะคะเป็นอีกคนหนึ่งอะ เหมือนในคนคนเดียวเนี่ยมีสองบุคลิกอะนะคะ มันก็เลยทำให้คนเขาแบบ เดาทางคุณไม่ออกดูไม่ออกว่าคุณเป็นคนลักษณะ บุคลิกยังไงนะคะ สิบคทาอีกในมุมหนึ่งนะคุณก็เป็นคนที่มี passion ถ้าบทคิดจะเอาการเอางานขึ้นมานะการงานของคุณเนี่ย คุณมี passion เสมอเนี่ยคุณเป็นคนที่บ้างานรักการทำงานนะคะ บางครั้งอ่ะอาจจะเหน็ดจะเหนื่อยไม่สบายแต่คุณก็ยังลุกขึ้นมาที่จะทำงาน นะคะไม่เคยที่จะย่อท้อต่ออุปสรรค นะ การไม่สบายของคุณนะมันไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อในการทำงานเลยคือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณไหวอ่ะบางครั้งอ่ะ คุณก็ยังจะฝืนสังขารที่จะทำ นอกจากคุณไม่ไหวจริงๆคุณถึงจะหยุดในการทำงานน่ะนะคะ เก้าเหรียญ เพราะความที่ขยันแล้วก็เป็นคนที่เอาจริงนะคะ ของคุณน่ะ ตอนนี้คุณเก้าเหรียญนี่เป็นความอุดมสมบูรณ์นะ คุณมีฐานะที่ค่อนข้างที่แบบว่าไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยใครอะนะคะ คุณสามารถ อยู่ได้อย่างสบายๆอะนะคะ ในตัวตนในแบบฉบับที่คุณเป็นอะเพราะว่าคุณรู้จักคำว่าเพียงพอ แล้วก็พอเพียงนะคะ ไม่ได้เบียดเบียนใคร นะคะ ถึงจะรักการอิสระรักการท่องเที่ยว แต่ในระหว่างการท่องเที่ยวหรือความอิสระของคุณน่ะ มันก็อยู่ใน วง วงเงินที่คุณแบบว่าเขาเรียกไงคะ คุณจัดสรรปันแต่งของคุณแล้วนะคะว่า ส่วนหนึ่งใช้ส่วนหนึ่งเก็บหรือว่าส่วนหนึ่ง คือคุณจัดสรร ในชีวิตของคุณเป็นระบบแบบแผนอย่างมีระบบระเบียบเพราะไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ที่แบบว่า justice ขึ้นมาความยุติธรรมนะคะ ก็ถ้าเปรียบเสมือนอีกอย่างหนึ่งคือทุกอย่างเป็นแบบเป็นแผน นะคะ คือ มันไม่ใช่แบบว่า คุณไม่ได้เดินตามเทรนอะถ้าคุณอย่างที่บอกเห็นไหมคะ บางครั้งนึกอยากจะแต่งตัวเป็นผู้ใหญ่ก็เหมือนผู้ใหญ่บางครั้งเป็นวัยรุ่นเป็นผู้หญิงที่ทันสมัย คุณก็ทันสมัยนะคะ แบบ หาจับตัวยากอะจนคนเขาไม่สามารถเดาทางของคุณได้ถูกเลยแหละ เนี่ย นะคะ แต่ในการที่ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมันเป็นความชัดเจนของตัวตนของคุณ แต่ผู้คนน่ะ ถ้าคนที่เขาคิดหวังดีกับคุณน่ะนะคะ เขาก็แค่สงสัยว่าเข้าตัวคุณไม่ถึง เดาทางคุณไม่ออกนะคะ แต่ถ้าคน คิดไม่ดีประสงค์ไม่ดีเนี่ยก็แอบผวานะ แอบผวากลัวว่าถ้าเกิดทำอะไรคุณไปทำร้ายคุณไปอ่ะแล้วผลที่มันสะท้อนกลับมามันจะเป็นยังไง งั้นเราขอถามไพ่แล้วกันนะคะ ถ้าคนที่คิดไม่ดีกับคุณหรือทำไม่ดีกับคุณเนี่ย เขาแอบผวาคุณอ่ะ ถ้าเขาทำกับคุณผลสะท้อนกลับมาเขาจะเป็นยังไง ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ สองถ้วย ไพ่บอกว่า มันตอนเนี้ยคนคนที่คิดไม่ดีกับคุณอะกลับตัวกลับใจนะ อาจจะกลายเป็นแบบพอมารู้จักตัวตนของคุณที่แท้จริงแล้วก็อาจอยากจะเป็นมิตรกับคุณก็ได้นะคะ คนที่เคยไม่ชอบคุณอะตอนนี้ อาจจะเปลี่ยนแนวทางความคิดกลับมาชอบคุณ เพราะว่าดูแล้วคุณไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับใครนะคะ เพราะว่าคุณก็เป็นของคุณตัวตนของคุณน่ะเพราะคุณชัดเจนของคุณอยู่แล้วนะ เป็นไพ่ The Empress นะคะ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ยุติธรรม มีความอบอุ่น เป็นคนชอบช่วยเหลือผู้คน เป็นผู้ให้นะคะ ไพ่แบบนี้ขอโทษทีค่ะ เป็นรูปผู้หญิง แต่เขาเขียนว่า The Herrscher ก็คือ The Emperor ค่ะ ขอโทษทีนะคะเพื่อน The Emperor คือเป็นผู้นำนะคะ ดูลักษณะถึงจะเป็นคนที่มีอีโก้ มีตัวตน ไม่ได้เปิดเผยตัวตนแท้จริงให้คนได้รับทราบรับรู้อะ แต่คุณก็เป็นคนที่มีความยุติธรรม ช่วยเหลือ ถ้าใครมาขอความช่วยเหลือคุณก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนนะคะ เห็นไหม ไพ่ขึ้นมา ไพ่ใบนี้เปรียบเสมือน The Lover จากคนที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ย กลายเป็นรักคุณนะคะ อยากอยู่ใกล้คุณเพราะรู้แล้วว่าคุณน่ะไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะคะ คุณไม่ได้มีศัตรูแล้วนะตอนนี้ มีแต่คนที่อยากจะเป็นมิตรกับคุณนะคะ เพราะความ ความชัดเจนของคุณนะ ตัวตนของคุณ The Devil นะคะ อดีตที่ผ่านมาน่ะ คนคนที่เขาคิดไม่ดีมันมีไพ่ Devil ขึ้นมานะ คือที่เขาเคยคิดไม่ดีน่ะ เขาเห็นไหม Devil แล้วก็กลายมาเป็น The Lover แล้วก็สองถ้วย แสดงว่าไพ่ยืนยันนะคะ คนที่เคยคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณ ในความชัดเจนของคุณทำให้ผู้คนแอบผวา อันนี้ในกรณีคนที่เขาไม่ไม่ชอบคุณนะนะ เขากลับตัวกลับใจเปลี่ยนอยากเป็นมิตรกับคุณนะคะ จากศัตรูกลายเป็นมิตรนะคะ เป็นมิตร แล้วดูแล้วเขาไม่กล้าที่จะยังไงคะ จะอย่าไม่ได้ใช้คำว่าไม่กล้า จะเป็นอันว่าเขากลับตัวกลับใจก็แล้วกัน เพราะเขาคิดแล้วว่าดูแล้วคุณเป็นคนดีเนาะ เป็นคนที่มีความยุติธรรม รักความยุติธรรม แล้วก็ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรนะคะ เขาก็ไม่อยากจะมาเป็นศัตรูกับคุณนะคะ สองคทา เนี่ย เขารอรอโอกาสที่ว่าอยากจะเข้ามา มาทำความรู้จักกับคุณนะคะ หรืออยากจะมาขอเป็นเพื่อนคุณนะ จากที่คิดไม่ดี หรืออาจจะอยากมาขออภัย ขอโอกาส ขอโทษก็ได้ ขออภัย <laughs> ใช้คำ หมายถึงว่าขอโทษในสิ่งที่กระทำไม่ดีกับคุณเอาไว้นะคะ The Star เนี่ย คุณเป็นคนที่มีแสงสว่างในตัวตนนะคะ แบบแสงสว่างนี้เปรียบเสมือนความดีนะคะ ที่คุณกระทำนะคะ ที่คุณแบบว่าชัดเจนอะนะ คนที่คิดไม่ดีแอบผวาหลายๆรอบ แต่ผลสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีผลสะท้อนอะไร เพราะว่าคุณไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้ทำอะไร ให้ใครได้รับทราบรับรู้ คนพวกนั้นเขาก็เลยรู้แล้วว่า แสงสว่างของคุณนะที่ออกมาจากตัวตนของคุณนะออกมาจากจิตใจที่คุณเป็นคนมีจิตใจงดงามที่แท้จริงนะคะ ไพ่ห้าดาบแต่ห้าดาบอันนี้เปรียบเสมือนปากกาเห็นไหม ไม่มีคนที่คิดจะมาสู้รบปรบมือกับคุณนะคะเนี่ยห้าดาบคือข้างบนเป็น The Lover ข้างล่างห้าดาบนะคะไพ่เชื่อมโยงกันก็คือเปรียบเสมือนว่าคนที่เคยคิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณนะตอนนี้เขาเกิดมีความรักและเมตตากับคุณอยากเป็นมิตรที่ดีต่อคุณนะคะ ตบท้ายด้วยห้าถ้วยห้าถ้วย ถ้วยเป็นอารมณ์ความรู้สึกเขาเสียใจนะ เสียใจที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นเดวิลนะคะแต่ปัจจุบันเนี้ยเขาก็เสียใจในการกระทำทุกการกระทำที่เคยทำกับคุณเอาไว้นะคะถ้าเคยกรณีที่เคยพูดไม่ดีเคยใส่ร้ายป้ายสีคุณว่าทำให้คุณมีปัญหาทำให้คุณวุ่นวายจิตใจหรือในกรณีบางท่านบางคนก็โดนโกงบางท่านก็โดนคนรักหักหลังนะคะอันนี้แล้วแต่กรณีนะคะเพื่อนเนาะแล้วแต่ว่าคนที่เข้ามารับฟังรับชมจะได้แบบเจอประสบการณ์แบบไหนอันนี้เราก็ต้องพูดแบบชี้แจงไปหลายอย่างนะคะบางท่านก็เป็นเพื่อนทรยศหักหลังหรือบางครั้งก็เป็นคนที่เข้ามาทำเป็นดีกับคุณตีสนิทกับคุณคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละนะคะเคยอิจฉาริษยาคุณตอนเนี้ยเขากลับตัวกลับใจนะคะไพ่ได้เชื่อมโยงมาว้าวก็วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะยังไงก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะทุกกำลังใจเลยที่เข้ามารับฟังรับชมนะขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขนะคะพบเจอแต่คนที่ดีๆและสิ่งดีๆและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไว้พบกันในวิดีโอชุดถัดไปนะคะรักนะคะบ๊ายบาย